สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเกนโซกูดนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงของเปิดกรุพระนั่นเองวันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเม็ดแดงก้อนขาวแต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียด อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะขอบคุณมากครับผม ไปตามเนื้อหารายละเอียดของพระสมเด็จวัดระฆังเม็ดแดงก้อนขาวกันเลยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สภาพซึมช้ำกำลังงามนะครับ องค์ในวันนี้ขอผ่านประเด็นแม่พิมพ์มาตรฐานคุ้นตาไปคุยกันเรื่องเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับโดยองค์รวมละเอียดขาวสีนมเข้ม ใช้ทฤษฎีครูตียำประวายเกือบจะเรียกเนื้อเกสรดอกไม้สะดุดใจตรงที่ เม็ดแดงสามก้อนใหญ่นะฮะสังเกตดีๆนะครับก้อนแรก ฝังบนฐานชั้นแรกส่วนก้อนที่สองหลังฝังบนฐานชั้นที่สอง คมขานฐานสิงห์ ปรากฏการณ์นี้ไม่ค่อยพบเจอกันนักนะครับในสมเด็จวัดระฆังทั่วๆไปที่เคยเห็น ก็อาจจะมีกันบ้างนะฮะเม็ดแดงก้อนแบบย่อมๆเล็กๆฝังอยู่แบบทั่วๆไป โผล่ตามขอบข้างขอบบนขอบล่างก็อาจจะมีนะฮะ พลิกด้านหลังก้อนขาวขนาดเคียง สี่เม็ด จากบนเรียงลงกลาง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของปรากฏการณ์พิเศษที่พบเห็นกันแบบน้อยมากกันเลยทีเดียวนะครับเพราะก้อนขาวส่วนใหญ่ที่เห็นในสมเด็จวัดระฆังองค์อื่นๆนั้น อย่างดีก็แค่หนึ่งหรือเพียงแค่สองก้อนเพียงเท่านั้นเองนะครับ โดยหลักการดูพระสมเด็จวัดระฆัง ทั้งเม็ดแดงและก้อนขาวเป็นตัวช่วยสำคัญเลยทีเดียวถ้ามีเม็ดสองเม็ดในตำแหน่งที่ไม่ทำให้เส้นสายลายพิมพ์องค์พระเสียหายแล้วนั้น ไม่เพียงเป็นหลักประกันให้ดูเป็นพระแท้ง่ายยังช่วยเสริมให้มีเสน่ห์องค์พระให้เพิ่มขึ้นนั่นเอง ไม่เชื่อก็ลองไปเปิดหนังสือพระเครื่องของวงการองค์ดังๆที่ถือเป็นองค์ครูดูนะครับ ซึ่งถ้าลองเพ่งพิจารณาเม็ดแดงทั้งสามเม็ดอีกสักที เม็ดแดงนี้บอกเล่าต่อๆกันมาว่า สมเด็จท่านไปอ่านศิลาจารึกที่กำแพงเพชร เป็นเหตุให้พบกรุ พระซุ้มกอ นะฮะวงเล็บฮะแน่เจาะจงที่ซุ้มกอทำไมไม่พูดถึงพระพิมพ์อื่น ท่านเอาองค์ที่หักๆมาตำผสม ใส่เนื้อพระสมเด็จที่ท่านทำในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ แต่ผู้รู้ท่านหนึ่งเขียนไว้ในหนังสือพระสมเด็จสำนักพิมพ์มหาโพธิ์ไม่เชื่อคำบอกเล่านั้นท่านว่าน่าจะเป็นเศษเตาอิฐที่เผาปูนเปลือกหอย วงเล็บนะครับปูนผสมเนื้อพระสมเด็จพวกช่างเรียกว่าปูนเพชรนั่นเอง คำบอกเล่านี้ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลที่น่าเชื่อถือกว่าไหมนะครับ เศษอิฐจากเตาปนมาเป็นเนื้อพระสมเด็จผ่านกาลเวลากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี เนื้ออิฐกับเนื้อพระสมเด็จเป็นวัสดุคนละชนิดนะครับ จึงมีร่องรอยแยกออกจากกัน ไม่กลมกลืนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับ เนื้ออิฐสีแดงเอาแว่นส่องจะเห็นรังสีสีแดงเรืองเรือง แบบเรืองรอง ตัดกับสีขาวของเนื้อพระ ซึ่งอันที่จริงเม็ดแดงเป็นหนึ่งในสามมวลสารหลัก ในเนื้อพระสมเด็จ ซึ่งก็ยังมีกากดำคำว่ากากก็บอกแล้วว่าเป็นวัสดุชิ้นเล็กๆ จะเป็นเท่าฐานธูปหรือวัสดุมงคลสักอย่าง มาถึงก้อนขาวสี่เม็ดเครื่องในองค์ด้านหลัง ย้ำกันอีกทีนะครับว่าก้อนขาวก็คือเม็ดปูนเพชรที่เกาะก่อตัวกันแน่น ไม่ยอมผสมกลมกลืนไปกับน้ำมันตั้งอิ่ง น้ำมันชนิดนี้ ข้นเหนียวมาก เมื่อมารวมกันอยู่ในองค์พระเดียวกัน ก็แข็งข้อแยกตัวจากเนื้อพระ ซึ่งก็มีร่องรอยให้เห็นชัดๆนั่นเอง ส่องแว่นให้ดีๆนะครับ ก็จะเห็นชิ้นรักน้ำเกลี้ยงฝังตัวอยู่ ชิ้นรักในลุ่มร่อง หรือซอกเล็กๆ ลึกๆ ในองค์พระ ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญ ช่วยให้ดูว่าเป็นพระแท้ได้อีกข้อหนึ่งนะครับ ย้อนมาประมวล เรื่องมวลสารน้อยใหญ่ในองค์พระสมเด็จอีกที นอกจากกากดำเม็ดแดงแล้ว ก้อนขาวแล้ว แล้วก็ยังมีกรวดสีเทา เกล็ดสีฟ้า เกล็ดสีเหลือง ชิ้นผ้าต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นพระองค์นั้น ยังอยู่ในสภาพผิวเดิมๆ ไม่สึกช้ำก็มองไม่เห็น แต่ถ้าผิวพระเปิดเพราะสึกช้ำก็มักเห็นมวลสาร ทั้งเม็ดทั้งก้อนน้อยใหญ่ ผมเดาเอาว่าสภาพที่เห็นด้วยตาอย่างนี้เองครูตียมประวายท่านจึงเรียกเนื้อพระอย่างนี้ว่า เนื้อกยาศาสตร์นั่นเองครับ ถ้าเราใช้หลักคิดนี้ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์ในวันนี้นะฮะ ด้วยเหตุที่ด้านหน้าท่านมีสามเม็ดแดง ด้านหลังมีสี่ก้อนขาว โมเมผสมกันเข้ากับมวลสารเล็กน้อยทั้งองค์ จะเรียกว่าเนื้อกยาศาสตร์ก็น่าจะเข้าใจในประเด็นนี้ได้นะครับ แต่เท่าที่เคยเห็นผ่านตา เนื้อกยาศาสตร์ดูองค์รวมมีมวลสารหยาบๆคละเคล้าไม่เห็นเป็นเม็ดเป็นก้อนใหญ่สามเม็ดสี่เม็ดอย่างที่เห็นในองค์พระองค์นี้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียด เพียงเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับ ของพระสมเด็จวัดระฆังเม็ดแดงก้อนขาวนั่นเองนะครับ คลิปหน้า จะเป็นพระอะไร อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และเม้นมาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ